วันนี้อากาศดีครับ ตอนนี้อยู่ที่ทางสายอีสาน คืออยู่ทาง เชียงคาน ปากชม อันนี้อยู่ระหว่างปากชมกับเชียงคาน กึ่งกลาง นะครับ พระบาท เดี๋ยวเราไปดูพระบาทนี้นะ จะเป็นยังไงสวยงามขนาดไหน ผมไม่เคยมาเหมือนกัน แต่ต้องขับรถเชิงขึ้นนี่ขึ้นนะ ขึ้นเขานะครับ รอยพระบาทที่ท่านจารึกไว้ ระยะทางก็อยู่ประมาณสัก 3-4 โลนี่แหละ โดยประมาณนี่แหละ แต่สองข้างทางเนี่ยไม่มีบ้านเรือน หรือไม่มีบ้านคน มีแต่บ้านพญานาคอยู่นะ ตามมิตินิมิตหรือท่านฝันท่านบอกเล่า90ไว้ เพราะเขตเนี่ยเป็นเขตแม่น้ำโขง นะครับ ห่างกับแม่น้ำโขงเนี่ยถนนเส้นนี้ติดกับแม่น้ำโขงเลย นะครับ ที่จากลงจากเขาตรงนี้ไปเนี่ย ก็เลย ดินแดนของท่านทั้งหมด นะครับ บางวัดเนี่ยตั้งชื่อเป็นพญานาคเลยก็มี นะครับ บางวัดบางที่ที่ราชการต่างๆเนี่ยทำเป็นรูปพญานาคก็มี มองให้เห็นนะ เดี๋ยวเจอตรงไหนแล้วจะบอกกล่าวแล้วชี้ให้นะฟ้าเปิดแล้วครับ ผู้ชมก็จะได้เห็นภาพสดใส นะครับ ถ้าดวงดีฝนก็จะหยุดตกไปเลย อ้าว ฝนหยุดตกจริง นะ ท่านผู้ชมจะได้ชมภาพ ที่มองเห็น ระยะใกล้ระยะไกล ทางไม่ค่อยดีที่นิดนึงนะผู้ชมนะครับมันก็จะ ทางทำมานานแล้วล่ะหนทางตรงนี้ทำมานานแล้วนะ ทางมันก็เลย หน้าปูนมันร่อนหน้าที่ยางมะตอยเนี่ย อาจจะกระโดดน่ารำคาญสักนิดนึง รอยพระบาทภูควายเงิน นี่เหรอครับ นะนี่ก็เป็นวัดนะเห็นไหมท่านผู้ชมเขาจะเขียนในวัด พระบาท วัดพระพุทธบาทภูควายเงิน นะมีควายเงินด้วยนะ เห็นไหมเขาหน้าวัดเขาจะมีรูป นี่นะ วัดออกแนวป่าๆเนี่ยฮะต่างจังหวัดจะเป็นแนวนี้แหละท่านผู้ชมเห็นไหม จะมีป่าไม้อยู่ในพื้นที่ป่าแต่ไม่แน่ใจว่าเป็นป่าสงวนหรือเปล่า เดี๋ยวต้องไปดูแผนผังพื้นที่ทีถ้าดูก็รู้นะเขาจะปักบริเวณไว้นะนี่เขตของใครเขตใครดูแลจะรู้ นี่ก็กำลังขึ้นเขานะท่านผู้ชมนะ ขึ้นเขาประมาณอีก3 โล โดยประวัติเขาเล่าให้ฟังว่าเนี่ยนะที่เขาค้นพบแล้วก็มันอยู่สูงเนี่ยกว่าภาคพื้นดินนั้นต้องเดินขึ้นไปหรือ ตรงนี้ก็ใช้เวลา หลายหอบเหมือนกันนะเหนื่อยนะ แต่เขาบอกว่า คนที่เขาเลี้ยงควายอ่ะชาวบ้านเขาเลี้ยงควายเนี่ย ควายเขาหายหรือก็ควายกลับมาไม่ครบเนี่ย หรือตามหาควายเนี่ยควายเขาขึ้นมาบนนี้ครับบนที่กำลังขับรถขึ้นไปเนี่ย นะครับควายเดินขึ้นมาหรือยังไงก็ตามอยู่บนเนี้ย นะครับอยู่หาไม่เจอเขาตามหาได้ยินเสียงนะเขาก็ตามรอยเสียงมานะครับได้ยินเสียงต่างๆที่อยู่ในพื้นที่เนี่ยแต่เสียงควายเขาเนี่ยมันจะร้องไม่เหมือนเสียงนกเสียงกาอยู่แล้ว นะครับเขาก็ตามไปดูที่มันร้อง ควายมันร้องมันจะร้องเสียงแบบ งัวนี่แหละนะแต่มันร้องแบบควายนะฮะแต่ไม่ร้องแบบงัว นี่ก็ขึ้นเขานะขึ้นมาเรื่อยๆ หนทางก็อย่างเงี้ยไม่ลื่นครับ หนทางทำยังไงก็แล้วแต่ไงก็ขึ้นได้ฝนตก ขนาดไหนก็ขึ้นได้แดดออกขนาดไหนก็ขึ้นได้เพราะทางมันไม่ลื่นทางมันหยาบมากเลยก็ดึกก็ดึกแล้วก็ ไม่มีโอกาสที่จะลื่นได้เลยมันไม่เหมือนทางลาดยางมะตอยที่ลื่นๆ อันนี้เขาว่าลาดยางเหมือนกันแต่ลาดแบบหยาบ มันก็เลย ได้ดูตรงนี้นะ ท่านผู้ชม อันนี้ขึ้นมาเนี่ยรถก็พอได้สวนนะสวนแต่ต้องหยุดนะหยุดให้ทางกันถ้าไม่ให้ทางไปไม่รอดถ้าคนไม่ใช่ฝีมือไม่เบียดซ้ายเบียดขวากันไว้ เพราะทางไม่สามารถวิ่งได้ทีเดียวสองคัน ต้องให้ทางหยุด ลงข้างทางคันหนึ่ง แต่ก็ไม่รู้ว่าวัดเปิดหรือวัดปิดอยู่นะนาทีเนี้ยนะเพราะช่วงนี้ก็ยังเป็นช่วง เฝ้าระวังอยู่ นะนี่มีศาลเพียงตาปู่ตาปู่ยายต่างๆท้องที่ที่เขานับถือทางขึ้นเขานี้นะ เห็นไหมนี่ก็จะมีองค์เทพองค์พรหม ทั้งครบเลยนะ มีทั้งเจ้าแม่กวนอิม เหยียบมังกร พระพิฆเนศ พระพญานาคโอ้ครบหมด วัดเปิดนะท่านเปิดประตูไว้นี่แหละ แต่ผม เขาขึ้นไปถึงไหนก็ยังไม่รู้เลย เดี๋ยวลองดูตรงนี้นิดนึงนะผู้ชมมาแล้ว มาเจดีย์นี่สงสัยจะขึ้นไปชมวิวนะข้างบนนะ ขอขึ้นไปดูหน่อยได้ไหม ถ้าไปดูไม่ได้ก็กลับมีสองอย่างให้เลือก เพราะป้ายเขาไม่ได้ห้ามให้ขึ้นนะ เราก็ขึ้นไปดู มาชมบารมีชมพื้นที่นิดหนึ่งนะ ท่านผู้ชมเนี่ยนะเขาบอกว่ามีสถานที่ไหว้รอยพระบาทอ๋อเขากำลังก่อสร้างอยู่ด้วย นะเดี๋ยวก็ต้องดูนี่แหละ เป็นวัดที่อยู่เชิงเขานะ ค่อนข้างที่จะเงียบ แล้วก็ค่อนข้างที่จะวังเวงนะผู้ชม นะครับ เดี๋ยวไปดูกันข้างล่างกันต่อนะ จอดรถ ไว้สักนิดหนึ่ง